เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้สิโทรเอาแนวทาง ลาวพัฒนาของพ่อสร้างเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิว่างบ่ บ่เข้าดอกพี่น้องเมื่อคืนนี่ของสร้างคมบ่เข้าดอกพี่น้องเด้อ ของพ่อสร้างเพิ่นให้0กับ1กับบ่เข้ามันบ่มี0บ่มี1แต่ว่าเลขประกบเพิ่นนี่มีแต่6เนาะพี่น้องมีแต่6เพิ่นจับคู่นี่ก็คือมีแต่16เลขออก62เนาะพี่น้อง ของพ่อสร้างเพิ่นไปบ่ถึงฟังบ่แท่งก่อนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เลขที่มันออกเมื่อคืนนี่ นี่แหละผลที่มันออกเมื่อคืนนี่362แล้วก็ล่าง33ว่างบ่เพิ่นเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะพ่อสร้างเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นสิว่างบ่
โหล
สวัสดีครับพ่อสร้างสวัสดีครับผม
ครับ
เก็บ เอาแนวทางตามแนวทางลาวพัฒนาได้มื้ออื่นนี่
ครับ
อันพ่อสร้างปิดเพลงพ่อสร้างปิดเพลงก่อนได้บ่ เพราะว่าเปิดกล้องรอหน้า
อ๋อครับ อยู่ไสเนี่ย
อยู่เฮียน
บ่นึกว่าอยู่สว่าง
มามึงมาหอดมึงนึงหัน
อ๋อครับ
มาหอดมึงนึงหันก็โทรเอาโทรหาพ่อสร้างเลยล่ะ
ครับ
อันเฮ็ดอะไรมันบ่
ครับเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะ
บ่แม่น อันเฮ็ดไว้อะไรมันบ่
โอ้เฮ็ดไว้แล้ว
วันอันวันศุกร์25
ครับ
บ่รบกวนเวลาทำงานหรอกเนาะ
บ่ครับอยู่ตารางพอดี
เอาหมายความว่าไดอยู่ตาราง
มองวังหนึงอยู่เทิงหลังคา
โอ้ขึ้นโค้งขึ้นโค้งขึ้นหลังคาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ขึ้นมุงแล้ว
โอ้มาเฮ็ดมาเร็วมาจวดแต่แม่นเฮ็ดงานจากมือเดี๋ยวนี้
โอ้ถือว่าเป็นอาทิตย์แล้ววะ
ได้ขึ้นโค้งได้ขึ้นหลังคาแล้ววะนี่แม่
เงินกับเมียแล้วนี่ เงินกับเมีย
อืม โอ้ยเอา
ครับ
วิ่ง เดี๋ยวเอา
เพชรออกก่อนพ่อนับกันก่อน
เอาวิ่งบนล่างโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอสร้าง วิ่ง
ได้แล้วครับ
เดี๋ยวเขียนเลขวิ่งบนล่าง
ครับผม
เอา เลขวิ่งบนล่างตัวไหน
วิ่ง3กับ4
3 3กับ4
ครับ
เด่นตัวไหน
เด่น4
เด่น4เอา
ไอ้เลขติด7 8 9
เลขติด7เดี๋ยวนะ เลขติด7 8 9
ครับ
มาจับข้างไหนมาจับไหม
อันนั้น
ไป
จับอันจับหัวนี่ไหม
จับดูเหลี่ยม
มาสลับเมียตำนี้ได้ตำเลขกลมๆ
ประกบ จับคู่
ตามตั้งแต่หามตั้งแต่
3 7
ได้ไหม
ตามหลักไหม
ตำหัวนี่ไหม
3 7
ครับ
เอ้ยมันบ่ตัดออกตัดให้หัน
3 8
3 8
ครับ
ครับ
3 9
มีสอง
3 9
4 7
ตัดแล้วเนาะ บ่เปลี่ยน
4 7
4 8
4 8
ครับ4 9
4 9
เลข3ตัว0 7 4
0 7เอาอัน074บ่
ครับ
074ครับ
0 9 4
0 9 4 เลขไฟอันเลขฝันนี่ก็เลขฝันลงบ่พอสร้าง
ไอ้ลุงก็ได้ครับ114
อันเด้อ114
ลุงก็ได้บ่เป็นหยัง
เพียมันกัน
ครับ
อย่ามันเตะดากกันนะ
ครับผม เน้น074ได้เลขสามตัว
เลขสามตัวเน้น074
ครับ
เม็ด 47
เพราะว่า มักหลักสี่คือเขา
อันตัว
ไม่ครับ
อันสองตัวเด้
ก็47กับ 49 ละ
ไม่ครับหน่อยกว่าอันนี้เม็ด47
มัก47 49
ครับ
มาเสริม
47 48อีกก็ได้
โอ้แสดงว่ามักซีมันบ่งวดนี่
ครับ
มักซีแห้งให้วัดเน้นได้สามคู่รวด
อ่า
เน้นแต่ละคู่สองคู่มันมิน
อืม
มันมินมันยอม
เนี่ย
แม่นบ่
ครับ
เอาทวนเนาะอันพระสร้าง
ครับ
เลขกัน
สามกับ วิ่ง3กับ4
เรื่องครับวิ่ง3กับ4เลขติด
7 8 9
ครับจับคู่
37 38 39 47 48 49
เลขสามตัว
074 094
อันนี้เลขฝันเติมเนาะพอสร้างตามเนาะ
ครับเลขฝันตามเข้าไป114
114กันไว้เนาะ
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆพอสร้างขอบคุณครับผม
ครับครับ
เอาสวัสดีครับ
ครับผม
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอด้วยครับเด้ออย่างแน่ตรงแน่กะตามนี่แหละพี่น้อง ของพอสร้างเพิ่นก็เน้น ก็คือเพิ่นอ่านเพิ่นเว้าล่ะพี่น้องก็3กับ4เพิ่นก็ให้เน้นที่4นั่นน่ะ เพิ่นก็ให้เน้นที่4เด้อพี่น้อง เพิ่นก็เน้นให้งวดนี้ให้3คู่ ให้ว่าเน้นหลัก4เลยพี่น้อง เมื่อคืนนี่ไปบ่ฮอดฟังฮอดฝา เมื่อแห้งก่อน เอาตามนี้ครับผมมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักก็ผ่าน เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อของสร้างคมขอแก้มือเด้อพี่น้องเด้อ เอา เลขก็บ่หลายคู่6คู่6หาง มักตัวใดชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง โชคหมานกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม